กูสร้างมั่งโดยตรง กูบอกให้ โย่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ ปีกายนี่แล้วครับเนาะผมได้ค้นพบว่าปลามันกินหมากตะกบนะครับผมสังเกตเห็นปลามันมา ลุยลายลุยลายอยู่ใต้ห่มตะกบครับผมก็เลยลองใส่ เงี่ยบักตะกบครับเอาเบ็ดกอหน่วยบักตะกบแล้วก็ทิ่มลงไปปรากฏว่าก็ได้โตปลาครับ ปีนี้ ผมก็เลยมาทดลองว่า มันสิกินอีกบ่ครับ นี่ ที่จริงผมก็ตั้งใจว่าสิมาตีเหยื่อปลอมพร้อมแล้วครับมื้อนี้ผมก็เลยใส่คันตีเหยื่อปลอมครับ แล้วก็เป็นความมักส่วนตัวเนาะครับเนาะผมมัก แอคชั่นของคันตีเหยื่อปลอมครับเพราะว่ามันอ่อนดีครับ เพราะมัน มันมันลึงมือผมผมมักครับ คันตีเหยื่อปลอมก็ลอก หยดน้ำครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าปีนี้มันสิกินอีกบ่ ข่อยละเบิดคำสิเว้า <laughs> โอ้ โพดโพ พี่น้องเอ้ย ตกปลากะบ่ได้ จักมันกำหรือเว้น โอ้ย ยุงกันว่ามันหมอยยางามเอาโลด อันนี้บ่ได้เว้าลามกเด้อครับเด้อ คำว่าหมอยยางามนี่มันคือกับดักชนิดหนึ่ง ใน วรรณคดีอีสาน คือนิ นิทานลาวนิทานอีสานนี่ นี่เนาะครับเนาะ มีมาในเรื่องไอ้ ท้าวกำกาดำกับเรื่องท้าวกำพร้าผีน้อยครับพี่น้อง ส่วนเรื่องเล่าวมันเป็นจั่งใดก็หาเบิ่งเอาเอง <laughs> ยุงโพดยุงโพ ก็บ่ว่าบ่เคยยุ่งบ่เคยฟูดอกครับ ต่อเที่ยวนี้ ตั้งแต่ตกปลามา มันโหดสุด มั่งซะเลย รู้จักกูน้อยไป ว่าจะไม่หัวซาแล้วเนี่ย รู้จักบ่ ว่ากูเป็นไผ กูสร้างมั่งโดยตรง มีบอกให้ โย่ เอ๊ะ เรื่องมั่งนี่ให้บอกมา <laughs> เรื่องมั่งนี่ให้บอกมา <laughs> นี่มันต้องเจอจังซี่ครับพี่น้อง <laughs> มันสิเก่งมันจะใส <laughs> ใส่ไม่ก็ได้แต่อยู่นี่ภาษา ใจพี่อีม่วนแล้วบ่กี่บาท คือสิโพดสิโพว่าแท้ฮะ สิโพดสิโพคักแท้ เก่งมันจะใส มันยุงคักยุงแน่คักแท้ โพดแล้วโพดแล้ว เอาไฟจูดทิมก็ได้แต่อยู่นี่ไม่ กระโพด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  ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อได้ถอด ตะปูนนี่ แต่ตกปลามานี่บ่เคย พ้อแบบนี้จักเทีย ปลดออก ม่วนแล้วจักบาทอยู่นี่ ม่วนแล้วจักบาทอยู่นี่ภาษาสายพี่อีซื่อๆม่วนจักบาทอยู่นี่เหรอ โย่ ม่วนแล้วจักบาทอยู่นี่เหรอม่วนแล้วจักบาทม่วนแล้วจักบาทเยี่ยวนี่ <laughs> นี่เรียบร้อยบอกแล้วอย่าให้ได้ศูนย์อย่าให้ได้ศูนย์ อันศูนย์มามันสิมุนอับฮับ นั่น ตัวนี้ ลุกลงไปมันก็สิมีไล่ของมัน อ๋อรู้จักแล้ว บาดนาบ่ต้องได้เปิด YouTube <laughs> ถ้าบ่เปิด YouTube ก็เบิ่งถ้าถอยบ่เป็นครับ อืม อ่ะพร้อม กลับ กลับ งานพร้อมใส่งาน ยูนั่น รอกผมกะซื้อมาบ่แพงครับราคากะ เป็นพื้น กะกะบ่กะบ่เอาแบบว่าขี้ร้ายเกินไปครับกะราคาอยู่พันกว่าบาท ของยี่ห้อ โอเชียน เซเว่นอิหยังนี่ล่ะ ร้อยห้าสิบนี่ล่ะ โอเชียนเซเว่นถ้าผมอ่านบ่ผิดนะครับเด้อผิดอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยภาษาอังกฤษครับ แล้วก็เป็นรุ่นลั่นจิกครับลั่นจิก ซื้อซื้อมัน อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อครับเด้อ คือเว้าสู่ฟังซื่อๆ บ่ได้จักบาท ค่ากับพันกว่าบาทครับพันสองพันสามพันสองก็ พันสองห้าสิบแหละครับแต่จำบ่ผิด
ยังละติด
เพราะว่าสายหนาไง
ฮะ
มันมันขวาง
ของของอีหยังเหรอ
มันนั่นฟู
เอา
ลอกมันฟู
โอ
ที่
้
ลงฟาดซุยง่าไม้แล้วมันลอกมันฟู
มันสีสีเอิ้นงามใหม่ดิ
มันฟูนี่ตัวตัวนั้นมันฟู
โอ้ โอ้มันเป็นสีก็เป็นตัวเนาะ
ง่มกันอยู่นี่เป็นชั่วโมง
แม่นลงฝนตกมาใส่ก็ได้แค่
<laughs> ในที่สุดก็สำเร็จ หาอิหยังกะบ่มันดอกพี่น้องเอ้ย ตีเบ็ดก็มีแต่ของกับผู้ เนี่ยบักตะกบก็บ่กิน เนี่ยปอมก็บ่สวบ เอา ได้แต่บักหอยก็จี้แต่บักหอยนี่ละ <laughs> เนี่ย อ้าปากใช่ไหมเอาเกลือเข้าไป อืม เกลือในปากเลย อืม อืมอยู่ผู้เดียวกัน ดีแล้วครับโอ้ มันก็ถือว่าสุกแล้วครับ ผู้เราพ้นผ้าพา ถ้าฟ้ามันดีดออกนี่คือ หมายถึงบักหอยมันสุกแล้วครับ เอาไปมา ออกมาก่อน อีกหน่วยหน่วยนี้ห้องที่สุกแล้วครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หาปลาประมาณ ว่าสิปิ้งปลาตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง กะปลาก็บ่กิน เมื่อนาสิมาแบบนาดินอยู่ครับ เดี๋ยวผมแต่งเงีย ดีๆก่อนอันนี้น้ำบกแล้ว ผมแต่งเงียดีๆผมมาซิบให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ปาก อ่าแล้ว อืม ฟดบบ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  นี่แหละครับ สิ่งที่เป็นซ้ำเป็นสมบัติของคนจนนะครับซ้ำเป็นสมบัติของ อ่า คนชนบทแบบนี้นะครับ แบบผมนี่นะครับเนาะ เห็นบ่มี เงินซื้อกินก็ยังมีบักหอยนี่เด้ ยังหาบักหอยกินได้ นี่ก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศครับ ก็เป็นแหล่งโปรตีนแหล่งแคลเซียมครับ พี่น้องครับแม่นเฮาอยู่บ้านนอกคอกนาแต่ว่า สิ่งที่ได้เปรียบ ของคนอยู่ในเมืองกรุงเลยครับ นั่นก็คืออาหารที่ได้กิน จั่งใดก็สดกว่าในเมืองครับ เพราะคนในเมืองส่วนมากมักสิแสวงหาความสดครับ ส่วนมากสิได้แต่ ส่วนมากสิได้กินตั้งแต่ซาก ซากสัตว์ซากแช่แข็งแล้ว ปลา สิได้กินเป็นโตโต ก็มีแต่ความจำเจครับก็มีแต่ปลาดุกปลาข่อปลานิลเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นปลาทะเล แต่ก็มีราคาแพงครับคนจนบางคนก็บ่สามารถจับต้องได้ครับ จั่งกุ้งจั่งซี้กุ้งใหญ่จั่งซี้ ราคาก็อาจสิ จับต้องบ่ได้ครับเพราะว่า แม้แต่ค่าแรงก็ยังบ่พอค่า ซื้อกุ้งโลหนึ่งเลยแม่นบ่ล่ะ นี่แหละครับถ้ามาอยู่นำบ้านนอกแม่นบ่มีปานใดก็ยังหากินได้ครับ อันนี้ผมบ่กินครับไส้มัน หอยนี่มันก็ กินพืชครับเป็นสัตว์กินพืช ก็สิกินพวก อ่าสาหร่ายในน้ำ กินข้าวกิน กินต้นข้าวครับต้นหญ้าต่างๆครับ ผมก็เอาขี้เหงื่อออกครับเพราะว่า หอยมันบ่ได้ บ่ได้ขัง มันก็บ่ได้คายพวก อ่าขี้เหงื่อออกครับ สิ่งที่มันกินเข้าไป อืม นัวดีครับใส่เกลือ เนื้อหวานครับ หอยสดๆ หอยสดๆบ่แม่นหอยเขาต้ม ไปขายในตลาดครับ หอยเขาต้มไปขายนำตลาดมันกะ คนต้มเป็น น้อยคนมากครับที่ต้มเป็นแล้วเฮ็ดให้หอยบ่หยาบบ่เหนียว รู้เทคนิครู้วิธี คนที่ต้มบ่เป็น เห็นเขาต้มก็ต้มไปขายไป หยาบกินก็บ่ได้ครับ อืม แม่นสิเป็นอาหารบ่ค่อยมีราคา แต่ว่าก็ ประทังความหิวได้ครับ อืม <laughs> ถ้ามีปูนาจักตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆก็คือสิแซ่บเนาะครับเนาะ อืม อืม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ครับ ไข่เต็มท้องเลย พี่น้องครับผมให้เบิ่งครับ ไข่เต็มท้องเลย เพราะว่าไข่หอย เชอรี่นี่ผมบ่กล้ากินเลยครับ เพราะว่า พวกไข่สัตว์พวกมันนี่ มันอาจจะสร้างอิหยังขึ้นมาเพื่อ เพื่อป้องกันลูกมันครับ มันอาจจะเฮ็ดให้เราเมาได้ อาจจะเฮ็ดให้วินหัวได้ครับ เราได้กินแต่เนื้อมันครับ ผมก็เป็นคนจั่งซี้ครับ บางเที่ย ผมก็มักม่วน ผมก็เว้าเล่นเว้าหัวไป บางเที่ยโดนๆผมก็มีอารมณ์แบบนี้คือกัน บางคนนะครับพ่อค้าหัวใส เขาเจ้าไปเฮ็ดขายตลาดก็มีไปย่างขายครับ ก็แซ่บไปอีกแบบคือกันครับ อืม คือพอน้อยแท้คือแซ่บ <laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ออกมาซิดเบ็ดกะบ่หมานครับ มีแต่แนว มีแต่แนวบ่ มีแต่แนว อันนั้นครับ มีแต่ คือมีตั้งแต่อุปสรรคครับ แล้วก็ปลาก็บ่กินเหยื่อครับ ตีเหยื่อปลอมก็บ่สวบ ตี ไอ้เหยื่อบักตะกบปลาก็บ่กินครับ ก็เลยได้กินแต่จี้บักหอย <laughs> ครับจังได๋ก็ ขอฝากพี่น้องกด อ่าติดตามนำเด้อครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วแต่พี่น้องที่กรุณาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงสิขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ